เนื้อแท้ที่ไม่อันตรทานภิกษุทั้งหลายพวกภิกษุบริษัทในกรณีนี้สุดตันตะเหล่าใดที่กวีแต่งขึ้นใหม่เป็นคำร้อยกองประเภทกาบกรอนมีอักษรสลัสลวยมีพยัญชนะอันวิจ,จิตเป็นเรื่องนอกแนว เป็นคำกล่าวของสาวกเมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ส่วนสุดตันตะเหล่าใดที่เป็นคําของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึง้งเป็นชั้นโลกุตตะว่าเฉพาะเรื่องสุญญาตาเมื่อมีผู้นำสุดตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยวหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนจึงพากันเล่าเรียนไต่ถามทวนถามแก่กันและกันอยู่ว่าข้อนี้เป็นอย่างไรมีความหมายกี่ในยั์ดังนี้ ด้วยการทำดังนี้เธอย่อมเปิดธรรมที่ถูกปิดไว้ได้ธรรมะที่ยังไม่ปรากฏเธอก็จะทำให้ปรากฏได้ความสงสัยในธรรมหลายประการที่น่าสงสัยเธอก็บัรเทาลงได้ภิกษุทั้งหลายภิกษุบริษัทเหล่านี้ เราเรียกว่าบริษัทที่มีการลุล่วงไปได้ด้วยการสอบถามแก่กันและกันเอาเองหาใช่ด้วยการชี้แจงโดยกระจ่างของบุคคลภายนอกเราอื่นไม่จัดเป็นบริษัทที่เลิศแล